มาแล้ว สี่พันเจ็ดสิบเก้า เออว่าดีว่า สามร้อย ขึ้นมาอีก ห้าพันสี่ร้อย โอ้โห อย่างนี้แตกเต็มกราฟท่านผู้ชม โอ้โห เหมาตลาดว่ะเฮียเหมาตลาดแล้วท่านผู้ชม เจ็ดพันสองร้อย
โชตคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะผม เราก็อยู่กันที่เกมตลาดน้ำ pg พูดง่ายๆเลยหรือว่า Thai River Wonder นะครับผม มหัศจรรย์ตลาดน้ำไทยเฮียก็มาที่ หกพัน นะครับ เฮียจะขอจัดฟีเจอร์ไปเลยนะครับผม อ่า จะขอจัดฟีเจอร์ไปเลยเพราะว่าช่วงนี้กดแล้วมันไม่แตกนะ ตลาดน้ำมันเป็นอะไรที่มันแตกยากมาก ต้องบอกว่ายากมากเลย เฮียก็เลยมาลองจัดฟีเจอร์ดูท่านผู้ชมเหลือสิบสี่รอบ free spin มาไปดูกันเลยนะครับผมไปลุ้นกับเฮียพร้อมๆกันนะครับผม bet ละสิบนะ สิบสองรอบ free spin คิวมา ตอนนี้ก็อยู่ที่คูณสองท่านผู้ชม โอ้โหสิบรอบ free spin เก้ารอบ free spin มาอีกไหมคูณสาม ถึงแปดรอบ โอ้โห อย่างนี้ใจก็ตุ้มๆต่อมๆวายมาลงสองร้อยแปดเออขึ้นมาเป็นแปดร้อยว่ะ ขึ้นมายังไหลอยู่เป็นห้าร้อยยี่สิบยังไปต่อไหมไปต่ออีกเป็นร้อยสี่สิบสี่ ยังไปต่อไหมไม่ได้ไปต่อท่านผู้ชมแต่ก็ขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อย ดอกนี้ เหลือเจ็ดรอบ free spin นะ หกรอบ free spin ยาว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 สี่รอบ สามรอบ free spin มะนาวมาสามร้อยสามสิบหก เอมาสองร้อยห้าสิบหก เคมา ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เออมาว่ะคูณสิบไปดิ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ยังไหลต่อโอ้โหหวานเจี๊ยบแล้วท่านผู้ชมเจ็ดร้อยสี่ยังไปต่ออีกมะนาวเต็มแผง หกพันเก้าร้อยสิบสอง คูณสิบสาม โอ้โห ดอกนี้เป็นหมื่นบอกเลยเป็นหมื่นท่านผู้ชม โอ้โหตื่นเต้นว่ะ เออให้มันแตกดีแบบนี้ถ้าท่านใดชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเฮียก็พอใจแล้วผม ส่วนถ้าท่านใดอยากตามเฮียมังกรนะผมดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยนะผมเข้ามาเป็นสังกัดของเฮียมังกรผม หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ อ่าไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเฮียก็จัดฟีเจอร์ไปอีกท่านผู้ชม แต่ขอแบบเต็ม max ไปเลยท่านผู้ชมฟีเจอร์ไป อย่างน้อยๆก็มี หนึ่งหมื่น ในมือต้องบอกว่ามี หนึ่งหมื่น ในมือนะ scatter โห ลงสี่ตัวคิดว่าลงสักห้าตัวถ้าห้าตัวจะยังเป็นฟีเจอร์สิบสี่รอบนะ ถ้าสี่ตัวก็สิบสองรอบ แต่จริงๆรอบมันเยอะแต่มันไม่ค่อยแจกมันก็เท่านั้นแหละท่านผู้ชม สิบเอ็ดรอบ ดูเด็กเห็นป่ะ จัดว่าวให้เฮียอีกแล้วเฮียบอกเฮียเบื่อว่าวเบื่อว่าวท่านผู้ชม มะม่วงมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไหลต่อที่ชมพู่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ อื้อหือคิดว่าไปต่อแต่ก็มาครึ่งทางแล้วนะ ยังเหลือตั้งสิบรอบ free spin เลย สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า เหลือเก้ารอบ free spin สามร้อยยี่สิบ คูณห้ามันดิ ปลาหมึกไม่ลง ร้อยห้าสิบคูณหก เหลือหกรอบ free spin ห้ารอบ free spin โหไม่มาว่ะท่านผู้ชม คูณเจ็ด ยังมาไหมไม่ได้มาอีกท่านผู้ชม คูณแปด โอ้โห แตกทีแรกแล้วหายยาวๆเลยท่านผู้ชม อย่างนี้เป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนะ อืม เคมาเอมา อย่างน้อยก็อย่าให้ขาด โอ้โห ขาดไปนิดนึง แต่ก็ อืม ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าก็ยังขึ้นมาอีกท่านผู้ชม เฮียก็จะจัดกระแทกฟีเจอร์ไปต่อเลยท่านผู้ชม ไปดูนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย ไปฟีเจอร์ไป เบ็ดละร้อย ยาวๆเลยนะครับผม อย่างน้อยก็มี เก้าพัน ในมือ เก้าพัน ในมือนะ เมื่อกี้ก็หมื่นหนึ่งในมือนะครับผม แต่นี้ก็ไปดูกันต่อนะ ยาวๆตลาดน้ำ PG ท่านผู้ชม แต่ภาพสวยนะ แต่เพียงแต่ว่ามันแตกยาก ต้องบอกว่าแตกยาก แต่จริงๆเฮียก็เดินหน้าหมื่นหนึ่งจริงๆก็ถอยถอยได้นะ แต่เฮียต้องการไง เฮียวอนไง เออ เหล็กสิบรอบ เหล็กเก้ารอบ free spin ไป ยาวๆ ยาวๆ คูณสาม ชมพู่มา หกร้อยสามสิบ ไหลต่อที่กวางตุ้ง สองพันสี่ร้อย ยังไปต่อไหม ไปต่อที่สิบเต็มแผงเลย ห้าพันสองร้อย โอ้โห มาว่ะท่านผู้ชม ของมาของดี หนึ่งพันสองร้อย ยังไปต่อท่านผู้ชม ชมพู่วายเชื่อมอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อื้อหือ ห้าสิบเป็นสี่ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบคูณเก้าเป็นหนึ่งพันแปดสิบ ยังไปต่อไหม ไม่ได้ไปต่อ แต่ดอกนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เราก็เดินหน้ากลมๆเลยนะผม อย่างต่ำต้องมี หนึ่งหมื่นห้าพัน ในมือแล้ว เออ ยาวๆท่านผู้ชม ยาวๆไปเลยนะ เหลือเก้ารอบ free spin ถ้ามันแตกดีแบบนี้นี่วะ คูณสิบยืนพื้นอยู่ คูณสิบเอ็ดไปต่อที่แปดร้อยแปดสิบ ยังไหลต่อไหม ไม่ได้ไหลต่อ แต่ก็แจกเยอะนะ แจกเยอะ เจ็ดรอบ แปดร้อยสี่สิบ คูณสิบสาม อื้อหือ มาอีกไหม ร้อยสี่สิบ คูณห้า โอ้โห เหลืออีกสามรอบ อันนี้ก็เหมือนแถมอะ ถ้ามันแตกก็มันเหมือนแถมเลยนะ คูณสิบหก มาแล้ว สี่พันเจ็ดสิบเก้า เออว่าดีว่า สามร้อย ขึ้นมาอีก ห้าพันสี่ร้อย โอ้โห อย่างนี้แตกเต็มกราฟท่านผู้ชม โอ้โห เหมาตลาดว่ะเฮียเหมาตลาดแล้วท่านผู้ชม เจ็ดพันสองร้อย สี่หมื่นสามพัน เราก็เดินหน้าอย่างต่ำนะประมาณ สี่หมื่น ท่านผู้ชม โอ้โห อย่างนี้ต้องเหมาตลาดแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับผม ดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดได้เลยนะ เออ ให้มันแตกดีๆ แตกมันๆแบบนี้ดีวะ ไปกันต่อนะผม หกร้อยสามสิบ ที่เหลือเหมือน เหมือนแถมอะ เอาตอนนี้เหมือนแถมต้องบอกเลย เออ โห สำเนียงจอกราชบุรีเชย <laughs> เหมือนแถมอะ เหมือนแถม ไปท่านผู้ชม จะได้ถึงตลาดน้ำนะ เอ้ย ตลาดน้ำมันสมุทรสาครนี่ <laughs> คูณยี่สิบห้าท่านผู้ชม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โอ้โห เฮียก็เดินหน้าประมาณ สี่หมื่น เลขกลมๆไปเลยดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ เฮียก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีหวานเจี๊ยบ